งานกาชาดประจำปี 2562 มหกรรมรื่นเริงการกุศลคู่คนไทย ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี เย็นศิระเพราะพระบริบาลเกิดสายธารการให้ที่งดงาม โอกาสนี้สภากาชาดไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน และทอดพระเนตรร้านต่างๆ ภายในงาน เต็มอิ่มทุกความรู้สึกสุขสนุกเหนือคำบรรยาย กับปรากฏการณ์ความพิเศษมากมายที่เกิดขึ้นตลอด 10 วัน 10 คืน กว่า 7 เดือนของการเตรียมการจัดงานกาชาดได้นำปัญหาอุปสรรคมาหารือร่วมกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางการพัฒนาการจัดงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บนพื้นที่กว่า 108 ไร่ในสวนลุมพินี ที่กรุงเทพมหานครอนุญาตให้ใช้จัดงานกาชาด มีประชาชนหลั่งไหลมาเที่ยวงานกาชาดจากทั่วทุกสารทิศตลอด 10 วันกว่า 1,080,000 คน ซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 22% และจากผลสำรวจพบว่าประชาชนอายุ 17-36 ปี เป็นกลุ่มอายุที่มาเที่ยวงานกาชาดมากที่สุด ผู้มางานกาชาดครั้งแรกมีมากถึงร้อยละ 35.87 งานกาชาดงานมหกรรมการกุศลสัญลักษณ์แห่งความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนความร่วมมือจากศูนย์อำนวยการด้านสิ่งแวดล้อมงานกาชาดร่วมกันหาแนวทางบริหารจัดการขยะและรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังแม้จะมีปริมาณขยะเฉลี่ย 42 ตันต่อวันแต่ก็ไม่มีขยะตกค้างภายในงานมีการจัดเก็บที่เป็นระบบและสามารถนำขยะที่คัดแยกแล้วเข้าสู่กระบวนการต่างๆได้ทันที ความร่วมมือจากกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยภายใต้การอำนวยการของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานทั้งก่อนงานและระหว่างการจัดงานทำให้การจัดงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยสามารถป้องกันแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรัดกุมและมีประสิทธิภาพ ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมออกร้านออกสลากบำรุงสภากาชาดไทยจากหน่วยงานต่างๆที่ทำให้งานกาชาดในปีนี้เต็มอิ่มไปด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้มของผู้จัดงานและผู้มาเที่ยวชมงาน ทำให้การจัดงานกาชาดประจำปี 2562 เกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้นมากมาย อาทิ ประชาชนเกิดการตระหนักรู้เรื่องการคัดแยกขยะ งดโฟม ลดพลาสติก หิ้วกระบอกน้ำ พกถุงผ้ามาเที่ยวงานกาชาด จนทำให้การรณรงค์แคมเปญงานกาชาด Red Cross Green Fair ประสบผลสำเร็จเป็นต้นแบบของการจัดงาน มหกรรมรื่นเริงการกุศลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สื่อมวลชนต่างก็ให้ความสนใจ และร่วมกันเผยแพร่ต่อจนการจัดงานกาชาดสีเขียว เป็นกระแสสังคมและเป็นโมเดลของการจัดงานที่คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ปรากฏการณ์การต่อคิวซื้อเครื่องดื่มต่างๆในงานกาชาดทั้งกาแฟชายทุ่ง โอวัลตินภูเขาไฟ ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย จะถือว่ามาไม่ถึงงานกาชาดเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ เน็ตไอดอล คนดังในโลกออนไลน์ ต่างมาเที่ยวงานกาชาดโดยมีวิธีการนำเสนอที่แปลกและแตกต่าง ทำให้งานกาชาดเป็นที่สนใจของวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น การเช็คอินจุดแลนด์มาร์คต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้แฮชแท็กงานกาชาด 2562 ติดท็อป 5 ใน Twitter ได้อย่างคาดไม่ถึง เมื่อผู้มาเที่ยวงานมีความสุข สนุกสนาน อิ่มเอมใจ และผู้จัดงานก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ พัฒนาให้งานกาชาดอยู่คู่สังคมไทยไปตราบนานเท่านาน เพื่อสานต่อปณิธานแห่งการให้ จากความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน แปลเปลี่ยนเป็นกำลังใจ เป็นเงินรายได้ และความช่วยเหลือไปยังผู้รับที่ยังขาดโอกาสอีกมากในสังคม โดยมีสภากาชาดไทยเป็นสื่อกลางส่งต่อทุกความงดงามไปยังผู้ตกทุกข์ได้ยาก เฉกเช่นทุกปี และบรรยากาศแห่งการเป็นผู้ให้เหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน